เขานั้นมันวินเทจ อ้ายมันเกษตรกร เจ้าจั่งบ่ออนซอนคนนอนเถียงนา
สวัสดีครับถ่ายจากบ้านหลุมตะลอดนะครับตำบลคุสลอนอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดอยุธยานะครับ พรุ่งนี้นาข้าวผมก็ได้ครบสามสิบวันแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้กะว่าจะฉีดพวกยาหนอนยาเพี้ยนะครับแล้วก็พวกเชื้อรานะครับแต่ว่าเพื่อไม่ให้เสีย ค่าฉีดโดยเปล่าประโยชน์นะครับก็เลยว่าจะผสมพวกปุ๋ยทางใบเข้าไปด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ปุ๋ยทางใบครับกับเทียบกับปุ๋ยเม็ดนะครับปุ๋ยทางใบก็ราคาถูกกว่าปุ๋ยเม็ดโอ้โหหลายเท่าตัวมากนะครับแล้วผมว่ามันก็ดีกว่าตรงที่อย่างสมมติว่าเราหว่านปุ๋ยเม็ดเข้าไปในนาข้าวเนี่ยครับ เอ่อกว่ารากมันจะดูด สารอาหารจากดินขึ้นมาที่ลำต้นแล้วนั้นผ่านลำต้นไปที่ใบหลังจากนั้นไปปากใบพืชนะครับก็ใช้เวลาอยู่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราฉีดเอ่อปุ๋ย ที่เป็นปุ๋ยทางใบก็คือเข้าปากใบพืชพอดีเลยมันก็จะได้ไวกว่าด้วยครับและที่สำคัญคือมันถูกกว่าเยอะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีผสมกันนะครับว่าผมผสมยังไงบ้างไปดูกันครับ นาของผมก็ห้าสิบสามไร่นะครับผมจะผสมในถังสองร้อยลิตรนะครับก็ประมาณสักสี่ถังครึ่งครับ วิธีผสมผมก็คือผมจะตวงทุกอย่างเข้าด้วยกันทั้งหมดเลยที่เป็นปุ๋ยนะครับแล้วก็ ใส่ขวดเอาไว้แล้วหลังจากนั้นนะครับพอไปถึงนาเสร็จปุ๊บเอาน้ำใส่ถังเสร็จปุ๊บผมก็เทส่วนผสมของผมเนี้ยลงไปในถังสองร้อยลิตรแล้วหลังจากนั้นก็คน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 แล้วก็ ถัดไปก็ เอาพวกยาฆ่าแมลงยาอะไรต่างๆผสมไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็คนนะครับมาดูวิธีผสมกันครับแล้วก็ราคามันด้วยว่าเท่าไหร่ ที่เห็นกำลังเทใส่อยู่เนี่ยครับเป็นจายาจับใบชนิดพิเศษนะครับ สองร้อยลิตรก็ใช้ประมาณห้าสิบซีซีครับผม ขวด หนึ่งพัน ซีซีก็สี่ร้อยหกสิบบาทนะครับ แล้วก็ผมใส่ไปห้าสิบซีซีมันก็ตก ยี่สิบสามบาท จับใบตัวนี้มันพิเศษยังไงเขาบอกว่าหลังจากที่เราเอาตัวนี้ผสมกับยาเข้าไปแล้วปุ๊บฉีดเข้าไปปุ๊บมันจะซึมเข้าไปในเนื้อใบพืชเลย แม้กระทั่งพอหลังจากฉีดแล้วฝนตกลงมา ล้างใบพืชหรือว่าตอนกลางคืนน้ำค้างแรงมันก็จะไม่ช้าล้างยาออกไปเพราะมันเข้าไปอยู่ในเนื้อใบพืชหมดแล้ว ดังนั้นผมก็เป็นคนเชื่อยากซะด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทดลองกันว่าราคาคุยหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้พรุ่งนี้จะฉีดแล้วผสมไปก่อน ตัวแรกที่เราจะใส่นะครับก็คือไนโตรเจนนะครับพูดง่ายๆก็ยูเรียเนี่ยแหละครับปุ๋ยยูเรียสามสิบศูนย์ศูนย์ครับผม หนึ่งแกลลอนพันซีซีก็เก้าร้อยห้าสิบสามบาทครับตกซีซีละเก้าสิบสตางค์ ผมใส่ไปทั้งหมดสี่ร้อยซีซีครับ ตกเป็นเงิน สามร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับแพงไหมครับ ตอนนี้ปุ๋ยยูเรียลูกเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ได้ลูกเดียวหว่านได้นิดเดียวครับ แต่ สองร้อย ลิตรผมเนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบสอง บาทเนี่ยสามารถฉีดได้ประมาณสอง เอ่อ โทษทีครับ สิบสอง ไร่ โดยประมาณครับ โอ้ ถูกกว่าหลายเท่านะครับ กับการหว่านปุ๋ยเม็ด ส่วนปุ๋ยตัวถัดไปนะครับ มันจะทำหน้าที่เหมือนวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ ก็คือมุ่งเน้นไปที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับต้นข้าวเรานะครับ ก็คือถ้าภูมิคุ้มกันของต้นข้าวเราดีนะครับ โรคแมลงต่างๆนะครับ ก็จะทำร้ายมันไม่ได้นะครับ รวมถึงในสภาวะที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ชาวนาทุกคนรู้ดีครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนอะไรเงี้ยครับ เอ่อ มีผลต่อการออกผลผลิตแน่นอน เพราะนั้นถ้าเราใส่ตัวนี้ไปปุ๊บ ไอ้ของพวกนี้มันจะทำร้ายกับต้นข้าวเราไม่ได้นะครับ ตัวเนี้ยผมใช้ สี่ร้อย ซีซี นะครับ เอ่อ หนึ่งแกลลอนราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับ ตกซีซีละบาทนิดๆนะครับ ผมใส่ไป สี่ร้อย ซีซี เพราะนั้นถัง สองร้อย ลิตรผมเนี่ย จะฉีดได้ สิบสอง ไร่ จะเป็นเงินทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท ยี่สิบ สตางค์ แพงไหมครับ แต่ผมว่ายาฆ่าแมลงแพงกว่านะครับ ถ้าข้าวเม็ดลีบนะครับร่วงหมดเลย โดยในช่วงที่แบบ อากาศเปลี่ยนนะครับ กระทันหันเนี่ยครับ ไม่ได้ผลผลิต อันนั้นแย่มากกว่าครับ เพราะนั้นตรงนี้ไม่แพงครับ ฉีดได้สิบสองไร่ หนึ่งถัง สองร้อย ลิตร ส่วนเทคนิคพิเศษเพิ่มเติม หรือว่าปุ๋ยอันนี้เป็นยี่ห้ออะไรซื้อที่ไหน ขอสงวนไว้สำหรับ เอ่อ สมาชิกเท่านั้นนะครับ ซึ่งมีค่าสมัครในการเข้าสมาชิกนะครับ หนึ่งร้อย บาทครับผม หลังจากนั้น ที่ผมฉีดไปแล้ว เจ็ด วันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับ ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกับต้นข้าวของผมบ้างนะครับ คอยติดตามนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ